อัปเดตข่าววันที่ 9 สิงหาคมนะครับ วันนี้มีข่าวในฝั่งของตัวเลข volume การเทรดนะคริปโตเคอเรนซีของคนไทยนะครับที่ทางกลตมาเผยเนาะว่ามัน drop ลงเกือบ 80% เลยนะครับแล้วก็สถานการณ์ตึงเครียดเนาะของจีนไต้หวันนะครับที่จีนออกมาประกาศนะว่าการซ้อมรบครั้งนี้เป็นแค่การซ้อมรบปกติ มีอะไรกันบ้างคลิปนี้เรามาดูกันครับ สวัสดีครับ ผมก๊อฟลองทุนนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยขอเพื่อนกดไลค์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนนิดนึงนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรา แล้วตอนนี้นะครับเรามีฟังก์ชันของ Supporter แล้วก็ลองทุน Exclusive นะครับ เพื่อนๆที่อยากสนับสนุนเราและดูรายละเอียดความรู้เกี่ยวกับ Technical ทางด้าน Cryptocurrency เพิ่มเติม สามารถดูรายละเอียดในลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ แล้วก่อนจะเริ่มที่ข่าวแรกนะครับ ผมอยากจะอัปเดตตลาดภาพรวมนะวันนี้นะครับเช้านี้กับเพื่อนๆดูนิดนึงนะครับว่าในฝั่งของ Bitcoin นะครับในฝั่งของดาวโจนส์นะครับแล้วก็ทางฝั่งหุ้นสหรัฐเนี่ยเป็นไงกันบ้างเนาะตัวใหญ่ๆนะครับในฝั่งของ Bitcoin เนี่ยก็มีการปรับตัวขึ้นมานะเมื่อวานขึ้นมาจ่อตัว high เก่าของเขานะครับแถวประมาณ 23,800 นะครับมีการเบรกขึ้นไปเหนือ 24,000 นะช่วงเวลาหนึ่งนะครับรู้สึกก็จะประมาณ 3-4 ชั่วโมงได้นะครับแล้วก็มีการ drop ลงมานะครับถ้าดูในภาพ 1 ชั่วโมงนะ1ชั่วโมงเนี่ยมีการ correction ลงมานะครับตรงมาที่ตัว MA 12 26 อยู่นะครับแล้วก็มีการดึงของตัวราคาอยู่นะครับแต่ในฝั่ง 2 ชั่วโมงเนี่ยก็ยังไม่ทะลุลงมานะก็ยังยืนเหนืออยู่นะครับในตัวเส้น MA 12 อยู่นะครับด้านบนนะครับอันนี้ก็บ่งบอกถึงความแข็งแรงนะของเทรนในรอบนี้ค่อนข้างสูงเลยนะครับเพราะว่าในฝั่งของ RSI เนี่ยก็เพิ่งฉีกขึ้นมานะครับในภาพของ 4 ชั่วโมงก็เหมือนกัน นะครับดังนั้นการย่อในรอบนี้อาจจะเป็นการย่อเพื่อปรับตัวขึ้นต่อนะครับสำหรับในฝั่งของ Bitcoin นะครับในภาพ Day เนี่ยในภาพ Day ที่เราตี target ไว้ก็ยังอยู่ด้านบนนะก็ยังไม่มีสัญญาณการอ่อนแรงอะไรเท่าไหร่นะครับในฝั่ง Bitcoin ก็น่าจะสามารถ let profit run ขึ้นไปได้นะครับส่วนตัว position ของเราเนี่ยก็มีการเติม position เข้าไปมีการ snowball นิดหน่อยนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะครับคราวนี้มาดูกันในฝั่งดาวโจนส์กันบ้างนะดาวโจนส์เนี่ยมีการเทลงมาเมื่อวานนะครับเพราะว่า มีการเปิดขึ้นไปค่อนข้างสูงเลยนะก็ตอนแรกจะเป็นลักษณะของ Big White นะครับที่มันเกิดขึ้นแต่มีการกดของราคาขึ้นมานะครับก็เลยลักษณะของ Shooting Star นะครับที่มันเกิดขึ้นเนาะก็อาจจะมีการปรับตัว sideway หรือว่ามีการ correction ลงมานิดหน่อยนะหลังจากนี้นะที่ผมมองนะครับในฝั่ง Tesla นะ Tesla ก็ตึงๆอยู่นะเพราะว่าก่อนหน้านี้ โดนเทขายลงมานะครับหลังจากที่ขึ้นไปทดสอบแถวประมาณ 940 นะครับก็มีการ เทลงมาเป็นแท่งใหญ่เลยแล้วก็เปิด gap ลงมาด้วยนะครับสำหรับ Tesla นะครับคราวนี้มาดูกันในฝั่งของ ETH นิดนึงเนาะ ETH ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะที่ทรงค่อนข้างดีเลยนะครับแต่ถ้าเกิดดูจากสัญญาณ RSI เนี่ยดูเหมือนจะมีสัญญาณการอ่อนแรงเกิดขึ้นนะครับเพราะว่า RSI เนี่ยขึ้นแล้วก็ไม่ยอมฉีกตามขึ้นไปเนาะแต่ตัวราคาเนี่ย price ราคาเนี่ยก็ มีการปรับตัวขึ้นนะทำ high ใช่ไหมครับทำ high ก็คือจาก high เก่าของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,700 นะตอนนี้ก็เบรกมาที่ 1,770 นะครับแต่ก็ RSI ก็ไม่วิ่งตามนะครับดังนั้นเนี่ยน่าจะมีสัญญาณการอ่อนแรงเกิดขึ้นแล้วก็อาจจะมีการออกข้างนะครับของตัวราคาเกิดขึ้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องดูนะในฝั่ง ETH แล้วก็ในฝั่งของ BTC นะครับก่อนที่จะไปเทรด ตัว altcoin เล็กๆนะครับอย่างเช่น DOT อะไรเงี้ยเราอาจจะต้องมาดูเหรียญอื่นก่อนนะเหรียญใหญ่ๆก่อนนะแล้วก็ มาดูเหรียญเล็กๆอีกทีหนึ่งซึ่ง DOT เนี่ยทรงค่อนข้างสวยเลยนะครับก็ยก low ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็ดูเหมือนจะจ่อ high ละจ่อ high ก่อนหน้านะครับที่เคยเบรกขึ้นไปนะครับคราวนี้มาดูกันในฝั่งของตลาดจีนแล้วก็ตัว DXY ค่าเงินดอลลาร์นิดนึงนะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับวันนี้ DXY เนี่ยก็ยังทรงๆอยู่นะเมื่อวานนะครับก็ยังออกข้างซึมๆอยู่นะครับทางนี้ก็จะมีตัวแนวรับนะที่มันเกิดขึ้นแถวๆประมาณ105นะครับตรงนี้น่าจะรับอยู่นะอยู่หรือเปล่าอาจจะต้องรอดูนะครับว่ามันจะแข็งพอไหมนะครับในฝั่งของจีนเนาะจีนตอนนี้ก็มีปัญหาเรื่องตัวรัฐบาลนะต่อเนื่องเลยนะครับแล้วก็ทำให้ตลาดหุ้นนะครับ drop ลงมา จ่อที่จะทำ new low อีกรอบหนึ่งนะถ้าดูในภาพ week นะครับภาพ week ของตลาดจีนเนี่ยก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับก็ลงมาซึมๆอยู่นะฮะแล้วก็ในภาพมันเนี่ยภาพมันก็ลงมาจ่อตัว low เก่านะแถวประมาณดัชนี 18,000 นะครับ 18,300 นะครับเพราะส่วนหนึ่งเนี่ยทางฝั่งของ Export นะมันก็มีตัวเลขที่พุ่งสูงขึ้นนะครับ 18% เลยนะครับที่เราได้อ่านข่าวกันเพื่อนเมื่อวานนะครับแต่ถ้าเกิดเราดู ตัวค่าเงินนะของจีนแล้วก็ตัวดอลลาร์นะครับที่ จีนเนี่ยอ่อนค่าต่อเนื่องเลยนะมาประมาณ 6-7 เดือนละนะครับหลังจากที่ขึ้นไปนะครับแข็งขึ้นไปเนาะแล้วก็อ่อนลงมานะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเงินน่าจะ flow กลับไปที่ดอลลาร์ค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ flow กลับมาที่ตลาดหุ้นด้วยนะครับในฝั่งของดาวโจนส์ในฝั่งของคริปโตเคอเรนซีนะครับอันนี้ก็ต้องมารอดูกันนะว่าสถานการณ์ในฝั่งจีนจะเป็นไงส่วนตัวเนี่ยมองว่าเป็นโอกาสนะเพราะว่าถ้าเกิดเรามองในตลาดจีนแล้วก็หุ้นจีนบางตัวที่ discount ลงมาค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ยังมีผลประกอบการสามารถประกอบธุรกิจได้เหมือนเดิมแล้วก็ไม่ได้โดนการแทรกแซงของรัฐบาลเนี่ยน่าจะเป็นโอกาสที่เข้าไปลงทุนได้นะครับ คราวนี้เรามาดูกันที่ข่าวแรกกันดีกว่าที่เราจะมา แชร์กับเพื่อนๆเนาะเช้านี้นะก็จะมีข่าวในฝั่งของรัสเซียนะครับแล้วก็ ตุรกีนะครับที่เขาเปลี่ยนชื่อใหม่เนาะตอนนี้เขามีการจับมือกันนะครับแล้วก็ทางตุรกีเนี่ยจะทำการนำเข้าน้ำมันนะครับจากฝั่งของรัสเซียเพิ่มเติมนะเพราะว่าปัญหาทั้งเรื่องราคานะตอนนี้ที่ ตัวน้ำมันโลกเนี่ยราคามีการปรับตัวสูงขึ้นใช่ไหมแล้วก็ตุรกีเนี่ย ก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของ NATO นะครับคราวนี้ทาง NATO ก็ไม่ค่อยพอใจเนาะเพราะว่าสมาชิกของเขาก็จะมีการ sanction ทางฝั่งของรัสเซียอยู่ใช่ไหมครับแต่ตอนนี้ตุรกีก็เข้าไปจับมือละนะครับแล้วก็อาจจะไปพูดคุยกันเรื่อง export ตัวน้ำมันนะครับตัวพวกผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรต่างๆนะครับอันนี้ก็อาจจะต้องเอาตัวรอดก่อนนะเพราะว่าถ้าเกิดจับมือทางรัสเซียได้นะก็อาจจะได้น้ำมันในราคาที่มันถูกกว่าตลาดโลกนะครับแล้วก็อาจจะได้เปรียบในเรื่องการอยู่รอดด้วยนะครับคราวนี้มาดูกันในข่าวที่2เนาะทางจีนแล้วก็ไต้หวันนะครับตอนนี้ก็มีเรื่องที่ เขาเรียกว่าสถานการณ์ไม่ค่อยดีนะครับเกิดขึ้นเนาะแล้วก็มีการซ้อมรบครั้งใหญ่นะครับในฝั่งของจีนเนาะตอนนี้จีนก็ออกมาประกาศว่าการซ้อมรบครั้งนี้มันเป็นแค่การซ้อมรบในประเทศเฉยๆเพราะว่าไต้หวันเนี่ยก็เป็น หนึ่งอันเนาะที่อยู่ในประเทศของเขานะครับอันนี้ก็ทางจีนก็มาพูดนะก็ไม่รู้ว่าจริงขนาดไหนนะครับแต่ประเด็นไอ้ตัวคุกรุ่นที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นจากทางฝั่งของสสของสหรัฐนะครับที่บินไปแล้วก็มีการทวิตมีการ พูดประกาศต่างที่อาจจะทำให้จีนเนี่ย <coughs> ไม่พอใจนะครับในเรื่องนี้นะฮะก็ต้องมารอดูสถานการณ์กันเพราะว่าถ้าเกิดมีการเปิดการรบขึ้นมาเนี่ยอาจจะมี Impact กับทรัพย์สินเสี่ยงต่างๆแล้วก็เรื่องตัวตลาดด้วยนะครับโอเคคราวนี้มาดูกันในฝั่งบ้านเรานิดนึงนะว่าทางกลต.นะเขาได้มาเผยตัวเลข volume นะครับ ของตลาดคริปโตเคอเรนซีในประเทศไทยนะครับช่วงเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยมันร่วงลงไป 70 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะก่อนหน้านี้ประมาณ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์แต่ตอนนี้ลงมาที่ 72.2% ก็เกือบจะ 80% นะหายไปประมาณ1ใน5ได้นะครับอันนี้อยู่ที่ประมาณ 70,000 ล้านบาทนะครับจากช่วงที่มันขึ้นพีคๆนะช่วงปี 2021 นะครับที่ขึ้นพีคอยู่ที่ประมาณ 2 จุด รู้สึกว่าจะมากกว่านี้ประมาณ 5 เท่าได้นะครับแต่นี้เขาไม่ได้เขียนตัวเลขไว้เนาะตอนนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาตัวเลขมาฝากเพื่อนอีกทีนึงนะครับจากทางเว็บของกลต.นะครับอันนี้ก็บ่งบอกถึงความซบเซานะของตลาดคริปโตเคอเรนซีในประเทศไทยนะครับแต่ในฝั่งของต่างประเทศเนี่ยบางตัวก็อยากกลับมาคึกคักแล้วนะถ้าเราดูจากกราฟนะครับในฝั่ง Bitcoin Ethereum เนี่ยก็เริ่มกลับมาคึกคักแล้วนะฮะวันนี้ มาดูถึงเรื่องการ ทำตัว CBDC กันดีกว่าว่าทางฝั่งของเนปาลเนี่ยเป็น case study นะที่เขากำลังจะ launch นะครับตัว CBDC หรือว่า Digital Asset นะครับที่เป็นของ Central Bank นะครับอันนี้ก็จะเป็น case study ให้กับประเทศอื่นๆเลยนะและเขาก็มีการ education ให้ความรู้นะครับสำหรับ ประชาชนของเขาเนาะแล้วก็ให้ความรู้การสนับสนุนเกี่ยวกับเรื่อง Cryptocurrency ด้วยนะครับแต่เขาก็จะเน้นไปในฝั่งของ CBDC หรือว่าตัว เหรียญที่มาจากทาง Central Bank เป็นหลักนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เอามาฝากเพื่อนๆเนาะน่าจะเป็นข่าวดีนะครับสำหรับเรื่องการประยุกต์ใช้นะครับตัว CBDC นะครับคราวนี้เมื่อวานเนี่ยหลังจากที่ Bitcoin เนี่ยมีการเบรกนะครับแถวประมาณ 24,000 ขึ้นมานะก็ทำให้ นักเทรดเนี่ย50,000 กว่าคนนะครับ พอร์ตแตกไปนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยแตกไปประมาณ184 ล้านดอลลาร์นะครับ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็อยู่ที่ประมาณเกือบ 7,000 ล้านนะครับ ก็คูณ 36 เข้าไปนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นสัญญาที่เกิดขึ้นจาก ETH นะครับ อยู่ใน Exchange ของ OKX นั่นเองนะครับ ตอนนี้ตัว volume มันก็ค่อนข้าง peak เลยนะ แต่ก็ไม่ได้ peak มากเหมือนครั้งก่อนๆนะครับ ที่ dip ลงไปต่ำกว่า 20,000 อะไรเงี้ยนะครับ ตอนนี้ฝั่ง short เนี่ยก็ทะลุขึ้นมาอีกทีหนึ่งเนาะ ตัว volume ก็ peak อีกที ตัว liquidation นะครับ liquidation ของคนที่พอร์ตแตกนั่นเองนะครับ อันนี้คนที่เทรดเนี่ยก็ต้องวาง risk reward ให้ดีนะ ระมัดระวังกันด้วยนะครับ แล้วก็วางทิศทางการเทรดให้ดีนะครับ โอเค คราวนี้มาดูกันในฝั่งของตัว Fear and Greed Index กันบ้างเนาะ ว่าตอนนี้เกเนี่ยมันกลับมาแถวโซนกลางแล้วนะครับ ก็แถวประมาณ 42 นะครับ ถ้าเราดูในภาพที่ไกลๆเนี่ยนะครับ ภาพไกลๆเนี่ยก็วิ่งมีการ rebound วิ่งกลับขึ้นมานะครับ จากที่ลงไปแช่อยู่ด้านล่างเนี่ยค่อนข้างนานเลยนะครับ แล้วก็บ่งบอกถึงตัว price ที่มันน่าจะเป็น bottom ไปแล้วนะครับสำหรับแถวประมาณ 18,000 17,000 กว่า 18,000 นะครับแถวนั้นนะครับ คราวนี้ก็ต้องมารอดูกันว่าตัวราคาเนี่ยน่าจะมีการปรับตัวไหลๆขึ้นไปได้ อย่างที่เราวางไว้หรือว่าคิดไว้หรือเปล่านะครับ โอเค คราวนี้มาดูกันในฝั่งของ US inflation peak กันบ้างนะว่ามันมี 5 สิ่งที่บ่งบอกว่า Bitcoin เนี่ยน่าจะเป็นจุดที่เป็น bottom แล้วไหมนะครับ หรือว่าเป็นจุดที่ต้องเฝ้าระวังนะครับ เขาก็จะมี 5 เรื่องของคนที่มาพูดคุยในเรื่องนี้นะครับเริ่มแรกเนี่ยเขาจะพูดถึงตัว week ตัว MA week เนี่ยมันมีการกลับขึ้นมาเหนือเนาะกลับขึ้นมาเหนือเนาะตัว week MA 200เนี่ยนะครับก็กลับมายืนนะครับ แล้วก็ดูเหมือนจะมีแรงด้วยในรอบนี้นะครับ คราวนี้ในฝั่งของตัว price นะครับ price chart เนี่ยเขาก็มีการตีตัว trend line ที่มันมีการขึ้นมา test หลายๆรอบแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีการเบรกขึ้นมานะครับ อันนี้ในภาพ 1 ชั่วโมงนะ มีการเบรกขึ้นมาละนะครับ เบรกขึ้นมารู้สึกว่าจะเป็นเมื่อวานเนาะที่เบรกขึ้นมาแล้วก็มีการย่อกลับมาทำการ correction เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็เขาก็จะมีตัวเลขเนาะของภาพ week นะครับที่เขาบอกว่าน่าจะเป็นแนวต้านถัดไปนะแถวประมาณ 25,000นะถึง 28,000นะครับ อันนี้ก็เขาบอกให้เฝ้าระวังกันไว้นะครับแถวๆนี้นะครับ แล้วก็ตัวเลขของ CPI เนาะ อันนี้เป็นสัญญาณอันนึงนะที่เขาบ่งบอกว่าถ้าตัวเลขของ CPI ในช่วงวันพุธนะครับที่มันกำลังจะออกมาหรือว่าในรอบถัดมาที่มันกำลังจะออกมาเนี่ยมันยังมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นอีกนะ นั่นหมายความว่าทางเฟดเนี่ยน่าจะประคองเรื่อง inflation ไม่ไหวนะครับ นั่นอาจจะทำให้ตลาดเนี่ยมีการ crack เกิดขึ้นได้นะครับ เขาบอกว่าถึงเวลาเนาะที่เราอาจจะต้อง Move back ไปที่ cash mode ก็คือกลับไปถือเงินสดกันอีกทีหนึ่งนะครับอะไรประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นนักลงทุนคนหนึ่งนะครับในฝั่งของสหรัฐนะครับที่เขาออกมาพูดนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะที่เขาพูดถึงตัว inflation เหมือนกัน ว่ามันน่าจะต้อง สู้ให้ไหวนะในรอบนี้ถ้าเกิดสู้ไม่ไหวอาจจะมีการเทขายเกิดขึ้นได้อีกรอบหนึ่งนะครับขยับลงมาเนาะก็จะมีในฝั่งของ ตัว Bitcoin เปอร์เซ็นต์ supply นะครับในช่วง 3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยที่มันปรับตัวขึ้นต่อเนื่องเลยนะมีการ correction ลงมาบ้างนะครับตามตัว price ราคานะครับแต่ตอนนี้มีการขึ้นสวนทางกับ price ที่มันมีการปรับตัวลงนะครับและน่าจะเป็นสัญญาณที่ดีเนาะแล้วก็เป็นสัญญาณที่มีการเข้าไปสะสมนะครับในฝั่งของ Bitcoin มากขึ้นนะครับขยับลงมาเนี่ยก็จะเป็นโทนสีนะของตัว Bitcoin Hold นะครับ Hold Wave นะครับก็คือตัวอัตราส่วนของคนที่ยังมีการถือ Bitcoin อยู่นะครับ ในช่วงเวลา 10 ปีขึ้นไปเนี่ยก็ยังถืออยู่ใกล้ๆเดิมเลยนะไม่มีการปรับตัวขึ้นหรือปรับตัวลงเท่าไหร่นะครับแต่ตอนนี้ที่ผมดูนะก็จะมีในโซนของสีเหลืองตรงกลางนะครับที่มีการขยายเกิดขึ้นเนาะซึ่งเหลืองตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นคนที่ถือ Bitcoin นะครับในช่วงระยะเวลาประมาณ 6 เดือนถึง 1 ปีนะครับก็เป็นการถือแบบโซนกลางๆนั่นเองแต่ถ้าเกิดคนที่โฮไกลๆเนี่ยก็ยังมีโทนสีที่เท่าเดิมเลยนะครับไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนหรือว่ามีการขยับเกิดขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นสัญญาณที่เอามา sharing กับเพื่อนๆเนาะนะฮะก็อันอื่นเนี่ยก็จะเป็น สัญญาณทางด้านเทคนิคอะไรต่างๆ ก็จะค่อนข้างลึกนะครับ ก็เดี๋ยวไม่ได้พูดให้เพื่อนๆฟังนะครับ ก็จะเอาตัวที่มันเด่นๆเนาะคราวนี้ มาคุยกันอีกอันหนึ่งดีกว่า เขาบอกว่าอันเนี้ยเป็นBitcoin Social Media Engagement นะครับ Engagement Chart เนาะซึ่งมันบ่งบอกถึงการ peak นะครับของจุด bottom นะครับ อันนี้น่าสนใจมากๆ เพราะว่าเรื่อง Social Media Engagement เนี่ยจะเป็นเรื่องทางด้านจิตวิทยานะครับที่เราสามารถเอามา ประยุกต์ใช้ในการเทรดในการลงทุนได้นะครับ อันนี้เขาบอกว่าช่วงที่มัน peak มากๆก็คืออาจจะมีสื่อต่างๆที่ พูดคุยแล้วก็เพื่อน เพื่อนหรือว่าประชาชนต่างๆหรือว่าคนที่เป็นนักลงทุนเนี่ยเข้ามาพูดคุยในเรื่องของ Bitcoin กันมาก หรือว่าพูดถึงเรื่องวิกฤตที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยก็จะมีชาร์ตที่ขึ้นมา peak เลย นะครับ ซึ่งตรงนี้พอ peak เสร็จปุ๊บมันก็จะบ่งบอกถึงจุดที่เป็นจุด bottom นะของตัว price ราคา BTC นะครับที่มีการปรับตัวขึ้นนะครับหลังจากนั้นนะครับ ซึ่งรอบนี้มีการ peak เกิดขึ้นค่อนข้างสูงเลยนะเขาบอกว่า peak แล้วก็ทำ new high ไปด้วยนะครับของรอบก่อนๆนะครับ ซึ่งตรงนี้น่าจะบ่งบอกได้ว่าน่าจะเป็นจุดที่ผ่านจุด bottom ไปแล้วนะครับ อันนี้ก็มาแชร์กับเพื่อนๆเนาะเป็น ตัวชี้วัดอีกอันหนึ่งนะครับ คราวนี้ ในฝั่งของ Fear and Greed Index เนี่ยเมื่อกี้ผมก็ได้อัปเดตไปแล้วว่ามันเริ่มขึ้นมาในโซนกลางๆแล้วนะครับอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็มา sharing ข่าวให้กับเพื่อนๆนะในวันนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆกันครับแล้วสรุปข่าวในวันนี้นะครับก็มีข่าวหลายด้านเลยนะในฝั่งของ Bitcoin นะครับในเรื่องสัญญาณ การมองตลาดหลาย ๆ ด้านนะครับที่ทางนักลงทุนต่างประเทศนะครับมา sharing ให้กับเรานะครับแล้วก็ในฝั่งของสถานการณ์จีนแล้วก็ไต้หวันนะครับที่ยังตึงเครียดอยู่นะแต่จีนก็บอกว่าไม่เป็นไรเนาะเป็นแค่การซ้อมรบปกตินะครับแล้วก็ไต้หวันเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งของจีนนะไม่ต้องกลัวนะครับถ้าใครที่ชอบคอนเทนต์ของเรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่งคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ